นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีแนะประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เตรียมพร้อมก่อนเดินทางเน้นมาตรการ Self Clean Up เพื่อให้มั่นใจว่าตนเองปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19 ตรวจ ATK คัดกรองตนเองเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อไม่ไปในสถานที่ที่แออัดพร้อมสำรวจอาการตนเองเข้าข่ายได้รับเชื้อโควิด -19 หรือไม่สำหรับมาตรการเตรียมพร้อมก่อนเดินทาง Self Clean Up ขอให้บุตรหลานพาบิดามารดาญาติผู้ใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง 608 ไปฉีดวัคซีนหรือวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention เน้นการสวมหน้ากาก 100% เว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆอย่าใช้มือสัมผัสใบหน้าและกลับจากสงกรานต์ให้สังเกตอาการตนเอง 7 วันตรวจ ATK เมื่อมีอาการสงสัยติดเชื้อและ Work from Home ตามความเหมาะสมด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัศน์อารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.กล่าวว่าสปสช.ได้ร่วมกับธนาคารกรุงไทยสภาเภสัชกรรมและหน่วยบริการลงทะเบียนคัดกรองการรับชุดตรวจโควิด -19 ATK ฟรีที่หน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการเช่นร้านยาคลินิกพยาบาลกายภาพบำบัดคลินิกเทคนิคการแพทย์หรือหน่วยบริการอื่นๆกว่า 2,000 แห่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นการดำเนินการรอบที่ 2 ภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองตามมติบอร์ดสปสช.ขณะนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่มีอีกจำนวนมากขึ้นเฉลี่ยอยู่ราว 25,000 รายต่อวันส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อยเพื่อให้เข้าสู่ระบบรักษาโดยเร็วลดโอกาสแพร่กระจายเชื้อสู่คนรอบข้างโดยเฉพาะในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ที่เป็นวันหยุดยาวต่อเนื่องคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจึงขอให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 เข้ารับชุดตรวจโควิด -19 ATK ฟรีจากระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยจากข้อมูลบริการชุดตรวจโควิด -19 ATK รอบที่ 2 ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมามีประชาชนกลุ่มเสี่ยงขอรับชุดตรวจแล้ว 1,287,586 รายในจำนวนนี้มีผู้ที่มีผลบวกติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 31,156 รายหรือร้อยละ 2.4 ด้านนายชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเปิดเผยว่าในช่วงการปิดภาคเรียนที่มีเด็กและเยาวชนเข้าใช้บริการร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตจำนวนมากจึงห่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในร้านเกมอาจกลายเป็นแหล่งแพร่เชื้อได้จึงประสานงานกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศในการลงพื้นที่ตรวจสอบและให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบกิจการทั้งในส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และจัดให้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยให้มีการคัดกรอง มีการลงทะเบียนก่อนเข้าและออก ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือมาตรการควบคุมด้วยการบันทึกข้อมูล พร้อมย้ำการประกอบกิจการให้เปิดดำเนินการตามเงื่อนเวลา การจัดระบบมาตรการป้องกันติดเชื้อแบบครอบจักรวาล และ COVID Free Setting เพื่อความปลอดภัยต่อเด็กอย่างเคร่งครัด นพรุต ก่ำทอง รายงาน